ธุรกิจโกโก้รู้แล้วต้องแก้ข่าวมีอะไรต้องแก้ข่าวครับหลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินเนี่ยในเพจหรือช่องทางต่างเนี่ยในเรื่องโกโก้อาจจะภาพลักษณ์ที่แบบดุมไม่น่าจะเหมาะสมนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะให้อาจารย์ป๊อปเนี่ยมาแก้ข่าวว่ามันจริงๆแล้วมันคือย,อยังไงมันเป็นยังไงกันแน่นะสำหรับพี่อาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้คือโกโก้เนี่ยนะตอนนี้นะครับสําหรับสําหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า โกโกไ้ไม่ไม่ไม่เคยมีวิกฤตนะครับโกโก้ไม่เคยมีวิกฤตโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่อยู่นิ่งๆแล้วก็มีการเติบโตตลอดคือกินเงินทุกวันใมัน,นคือกิจวัตรเนี่ยนะครับตอนที่เราทําอพีกันตอนเที่ยงครับก็กินได้ครับดด <นะ S 2> ตอนเช้าก็กินได้อ้เย็นก็กินได้แล้วผมถามว่ามันจะเจอวิกฤตตรงตรงไหนเออวันนี้ไอ้คนที่ไปทํา ก็ทำแต่ข่าวลบๆอ่ะไม่รู้ว่าคิดจริงๆคิดเก่งจริๆคิดได้ยังไงนะครับแล้วคําว่าปลูกแล้วไม่มีที่ขายเนี่ยมันสําหรับคนที่ไม่ไม่ไม่หาความรู้นะครับคือวันนี้มีวงการโกโก้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับมามากกว่า10ปีนะนะครับจริงๆแล้วโกโก้เนี่ยเริ่มที่จะ มาเขาเรียก็บาบูธใหม่เมื่อประมาณสักปลายปีห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนมันดังพี่อ้าใช่หกศูนมันดังมันทําให้ลูกพันขนาดแบบใหญ่ไซส์ใหญ่หญๆแบบเนี้ยครับคนเขาก็นิยมนะนะครับแต่ว่าด้วยที่มันมีปริมาณน้อยเพราะว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่แปลงนะครับที่มันมีลูกโกโก้โกอยู่ก็เลยทําให้วิกฤตตอนนั้นนะลูกโกโก้แพงมากนะครับยุคปี6-0เนี้ย น่าจะตกแล้วเกือบกิโลละ8ปดสิบถึงหนึ่งร้อยเลยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเพื่อเอาไปทำพันธุ์พันแต่เมื่อพอเราปลูกมากนะครับปลูกมากเนี่ยหมายความว่าพอทำต้นพันธุ์อิ่มนะครับต้นพันธุ์เนี่ยเริ่มมาอิ่มประมาณปีหกสองต้นพันธุ์อิ่มแลนะแต่อย่าลืมว่าขายต้นพันธุ์อิ่มไอ้ต้นที่มันปลูกตอนปีนะหกศูนย์น่ะหกหนึ่งหกสองมันออกผลผลิตพอดี ใช่แล้วลูกมันเล็กพอลูกเล็กเขาก็ไม่ซื้อไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะว่ามันรีบเม็ดข้างในมันรีบมันไม่มีเนื้อช็อกโกแลตนั่นคือปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาไปส่งเสริมเขาไม่เคยทําโกโก้เป็นอาชีพเขาไม่ได้อยู่ในวงการโกโก้เขาแค่ให้ซื้อต้นพันธุ์ของกูไปแล้วก็จบๆกูก็จะไปกูทําอย่างอื่นคือส่วนมากก็ที่มาเนี่ย ตัวเกษตรกรน,น้อยมากนะครับส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มพวกทําธุรกิจขายตรงมาทํามันก็เลยทําไม่เสียหายนั่นคือที่มาที่ไปของความจริงก็คือกลุ่มนะักธุรกิจขายตรงที่เน้นขายเรื่องฮอร์โมนพืชขายเรื่องปุ๋ย <Hey. S 1> เขาก็จะพยายามหาพืชหาเรื่องของภั่หาผู้พันธุ์นะพืชแปลกๆ oh. อินตผาลัมอย่างเงี้ย อ่เนี่ยเขาจะหาพืชแ,แ,แปลกมาเพื่อที่จะเขาจะได้ขายฮอร์โมนมากขึ้นขายปุ๋ยมากขึ้นนะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเป็นระบบไบนารี่เนี่ยไมันก็เลยทําให้วงการโกโก้ก็ไอถูกมิจฉาชีพกลุ่มเนี้ยแต่ที่สําคัญคือมันอยู่ในเครื่องแบบด้วยไปเล่นด้วยก็เลยเกมก็เลยพังแต่สําหรับผมเนี่ยเป็นเกษตรกรอิสระแปลรูปเองมีโรงงานเองผมไม่เดือดร้อนใดๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ยืนย,ยันทาเดิมว่า ซื้อทุกวี่ทุกวันไม่เคยหยุดซื้อเลยเพราะคนไม่เคยหยุดทานโกโก้เลยครับแล้วก็ไม่พอด้วยตอนนี้มันไม่มันจะพอได้ยังไงนะครับเพราะว่าปลูกกันตอนนี้ไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่นไร่แหะผมว่าไม่ถึงนะครับไม่ถึงสองหมื่นไร่เต็มที่เลยก็อยู่ที่ประมาณสองแสนถึงสองหมื่นสองแสนสองล้านต้นสองล้านต้น ตอนนี้สอนรานต้นเนี่ยตกเฉลี่ยต่อปีก็จะอยู่มาอยู่ที่ผมนะวัตถุดิบนะครับไม่น่าจะเกินประมาณปีสักร้อยตันเพราะมันก็มีกระจายนะครับเพราะตอนนี้มันมีที่แปลรูปแบบผมเนี่ยมีอยู่หลายเจ้านะไม่ใช่ผมเจ้าเดียวนะมีอยู่สี่ห้าเจ้านะครับซึ่งทุกคนก็ขายดีกันทุกคนใครที่เป็นทําโกโก้ก,ก็ขายดีกันทุกคนนะถูกไหมครับแล้วจากนั้นแล้วเรื่องของการล้นตลาดอะไรเนี่ยผมว่า สำหรับในมู่ของผมนะผมยังไม่เจอต้นตอจริงๆเลยคือแม้กระทั่งเพจอีจันลั่นทุ่งที่เขาทำสองคลิปอะว่าโกโก้ลดตลาดผมไปจี้ถึงเพจเลยกูจะซื้ออยู่ท้งไหนอเอามาขายนะผมว่าผมก็ยังทำคลิปไปร้อยก็คือคลิปปลูกโกโก้ไม่มีที่ขายมาทางนี้กับรับซื้อโกโก้ชุมพรรับซื้อโกโก้ราคาพุ่งอย่างเงี้ย นี่คือผมเป็นคลิปที่ผมช่วยเกษตรกรแล้วที่มาเนี่ยขายได้จริงนะครับแต่เรามีมาตรฐานก็คือต่ําสุดคือ5ขีด5ขีดนี่คือตาสุดนะครับเพราะถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ยเป็นกิโลนะเนี่ยนะลูกกับหน้าผมเป็นโลเหรอเนี่ยลูกเป็นกิโลเห็นไหมเนี่ยลูกมันเป็นกิโลลูกกับหน้าเนี่ยเห็นไหมผมกับลูกโกโก้เนี่ยบางคนบอกเอ้ยกราฟิกไม่ไม่ได้กราฟิกนะนี่คือเรื่องจริงใช่ครับนี่คือเรื่องจริงลูกบนใหญ่ นะครับลูกมันใหญ่โกโก้เนี่ยมันเป็นถ้าคุณทำสายพันธุ์ลูกผสมชุมพรนะโอกาสที่ลูกจะเล็กกันน้อยนะครับแต่ว่าอีกเทคนิคหนึ่งที่กเกษตรกรเขาไม่ทราบครับพี่จัยครับปีที่สองถึงแม้โกโก้จะติดลูกก็ไม่ควรเลี้ยงไว้นะครับต้องตัดตออกให้หมดเลยเพื่อให้ลำต้นเขาใหญ่สะสมแป้งได้มากที่สุด แต่เรื่องนี้เกษตรกร,ร,กรทางภาคอีสานกับภาคเหนือตอนนี้จังหวัดที่มีปัญหามากอยู่เลยคืออีสานและเหนือเพราะว่าอีสานเนี่ยปริมาณคนมันเยอะก็ปลูกกันเยอะมากเพราะว่าคนอีสานก็เป็นหนี้ทกศอ,อ,อยู่อยากลดหนี้ทกศเร็เวๆคือทำนามาไปกู้มาก็เป็นหนี้ทำยังไงก็นักวิชาการไปส,งส่งเสริมว่าภายในสองปีจะได้เงินแล้วเนี่ยพอไปปลูกปุ๊บสองปีจริงๆแต่เวลาก็มาขายลูกมันไม่ใหญ่ มันจะเน้นเปลือกหนาเปลือกหนาบางครั้งก็งอกในฝกักเนื่องจากน้ําที่อีสานไม่ดีโกโก้โกชอบน้ํานะครับโกโก้เป็นพืชที่ชอบน้ําชอบคําว่าร้อนชื้นคือถ้าคุณทําระบบน้ําไม่ดีอย่าไปปลูกโกโก้แล้วอย่าไปเชื่อนักวิชาการเลยเพราะถ้าเขาเก่งเขาจะไม่ทําเป็นนักวิชาการหรอกนักวิชาการคือไม่เคยลงมือทานะพวกนี้คืออา่อานตำราแล้วมาบอกนะครับมัน เหมือนผมเนี่ยวิชากูเนี่ยคือกูทําทุกอย่างจนกูรู้ไงนะวิชากูามีแต่วิชาการไม่มีปลูกเองขายเองครับปลูกเองขายเองคือวันนี้หลายคนเนี่ยนะครับพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในดงนักวิชาการและเน้นวิชาการถูกไหมครับแต่ผมเนี่ยวิชาจะกินจําเป็นกว่าการอีกงนะคือวิชาจะกินเนี่ยคือทำแล้วกินได้เลยทำแล้วขายได้เลยเห็นเป็นรูปธรรม อันนี้คือวิชากินนะครับแต่ถ้าเป็นวิชาการเส้นรอบวงของแก้วเท่าไรหลอดเนี่ยแรงดูดเท่าไรน้ำปริมาตรเท่าไรผงโกโก้เท่าไรน้ำแข็งกี่ก้อนเนี่ยคือวิชาการไม่ได้แดกผมนี่คือกินเลยครับนี่ชงร้านนี้เข้าปากลยครับอร่อยขายได้หมดแล้วซื้อซ้ำใช่คือโกโก้เนี่ยซื้อซ้ำได้ตลอดและเป็นสินค้าที่ มีความหลากหลายทางการแปลรูปเหลือเกินนะครับที่นรครปฐมกลุ่มเกษตรกรที่บริษัทตัวยอ่อว่าตัวเคข้างหน้านะไม่ต่อไปไม่หาเรื่องใคร,ไม,ร,ไ,รไม่หาเรื่องใครไม่หาเรื่องใกอนไปขายคุยดีมากแล้วสองปีให้หลังมันเป็นลูกไม่รับซื้อครับไม่รับซืเกษตรกรกลุ่มน,นี้ก็โตมาหาผม,ผมบอกว่าพี่ขาหมู นครปฐมมันดังมากเลยนะทําไมพี่ไม่เอาตัวเม็ดชอเเ็อกโกแลตเนี่ยนะทาเป็นขาหมูชอเเ็อกโกแลตแล้ววันนี้เนี่ยนะครับขาหมูชอเเ็อกโกแลตของนครปฐมดังมากขายกันแบบมืดฟ้าหมอด,ดินเลยฮะอันเนี้ยเ,เป็นการแก้ปัญหาพื้นฐานเปลี่ยนจากถัว่วเปลี่ยนจากเกาลัดมาเป็นลูกเม็ดโก,โกโก้เพราะมันมีคุณดน้ผมปัติเทคเจอร์คล้ายการที่สำคัญคือมันหอมกว่าแล้วกินแล้วอารมณ์ดีบำรุงสมองอนะ คล้ายๆกับเกาอี้คล้ายๆกับเม็ดอะไรเหลืองๆครับพี่ที่แปะกล๋วยนี่เลยโกโก้เลยนะครับงั้นยังไงไม่มีตันแน่นอนสำหรับผมเนี่ยคือจริงๆแล้วผมกับอาจารย์ต่ายเป็นเพื่อนการที่เราทำอีพีด้วยกันมาหลายปียทำมาหลายปีผมคิดว่าพี่ไตเห็นหเห็นการ เห็นทุกก้าของความสําเร็จอยู่แล้วครับนะครับมันมีอันไหนบ้างที่ทลิปมันเฟซขึ้นมาไม่มีนะผมยืนยันได้ว่าตั้งแต่รู้จักมาเนี่ยเติบโตลตลอดแล้วก็ออเดอร์เยอะตลอดออเดอร์เยอะจนกระทั่งว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะมีวิกฤตไม่มีวิกฤตแน่นอนที่นี่คผ,ผลผลิตไม่พอนะกับการแปลรูปครนะรับซ <นะ S 1> ืบบ้อแล้วตอนนี้เนี่ยมาขายก็ยังไม่พอนะตอนเนี้ ใครนะที่มีญาติพี่น้องคิดว่าตอนนี้ปลูกแล้วมีของแล้วไม่มีที่ขายมาติดต่อที่นี่ครับขายได้แน่นอน,อนขอแค่ได้ลูกมาตรฐานใช่คือ,คอ <L. S 1> ไซส์ห้าขีดเนี่ยคือไซส์ที่เล็กอันนี้คืออันนี้ประมาณ5ขีดนะลูกนี้นะในมือผมเนี่ยนะและนี่ลูกนี้ประมาณสัก 8- ปดขีดนะครับเห็นไหมครับเห็นในความต่างของมันไหมคือ5้าขีดเนี่ยคือไซส์ที่เล็กที่สุดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกเกษตรกรหลายคนที่เห็นแก่ตัว ผมใช้คาว่าเกษตรกรที่เห็นแก่ตัวดีกว่าน่น,นและ้วนี่ก็อ,อย่าที่บอกเรื่องสายพันธุ์เป็นเรื่องสำคัญครนี่คือไม่นี่อันนี้ไม่ใช่สายพันธุ์จุไมพรนนึงอันนี้เรียกว่า ICX หนึ่งหกน,าานี่็นอก็มาขายอ่านี่นที่อื่นก็มาขาย i c s 1 6นะครับแล้วก็ผมเองก็ยินดีมากๆกก็คือซื้อทุกค่ายซื้อทุกบริษัทนะครับไม่ต้องกังวลเลย เราซื้อทุกค่ายซ,ซื้อทุกบริษัทใช่บริษัทไหนมาขายเอาหมดขอให้ได้ขนาด<ม>จะให้อใหอได้ขนาดคือถ้าขีดเนี่ยมันเป็นน้ําหนักที่น้อยที่สุด<ม>ถูกไหมครับเ<ม>พรโกโก้เนี่ยมผมเคยทำํำสถิติแล้วคือน้ําหนัก1.6กิโลกิโลครับลูกต่อลูกตอนนี้ซื้อกิโลเท่าไหร่ครับ วันนี้เดือนเมษานะครับซื้อที่25บาทราคาหน้าลานชุมพรแต่คนที่ส่งมาจากลำปางนะครับถ้าส่งตู้มาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณค่าขนส่งตก่กิโลละ6 8บาทนะครับ6 8บาทก็เอาไปลบก็ยังเหลืออยู่ประมาณ10บาท มันก็ยังดีกว่าขายที่ลำปางเชียงใหม่หน้าอยู่ดีนะครับขาย5บาทขาย5้าบาท6บาทพี่ดูไหมฮะแถมถูกติเปลือกดำไม่เอาเปลือกดำไม่เอาอีกโู่ปัญหาเยอะแยะไปหมดทั้งที่ไม่ได้กินเปลือกไม่ได้กินเปลือกนะครับอันนี้อยากอยากจะให้เกษตรกรน่ะนะถ้ามีความกังวลสงสัยไม่สบายใจอะไรก็โทรหาผมเลยนะครับศูนะคหัสองห้าห6ห้าหกหจำง่ายจะตายเลยผม นะครับ ad ad แล้วในสื่อโซเชียลทุกช่องนะผมใช้ชื่อเดียวหมดนะพี่ตาย Facebook ก็อาจารย์ป๊อบ i ิกตอก็อาจารย์ป๊อบยูทู e ก็อาจารย์ป๊อบโกโก้คือพิมพ์ว่าอาจารย์ป๊อบโกโก้ก็เจอแล้วนะครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญสำคัญเช่นคำว่าปลูกโกโก้ก็พิมพ์ก็จะเจอคลิปผมเยอะเพราะว่าผมสะสมคลิปมานานนะครับทําข้อมูลมานานจนแบบว่าผมคิดว่าในในประเทศไทยน้อยมากที่ยัไม่รู้จักผมนะคร oh. ับ คือใครคิดว่าเป็นกูรูเป็นปรรมาจารย์ด้านโกโก้ด้านช็อกโกแลตเนี่ยเขารู้จักผมทุกคนเลยและทุกคนมาเนี่ยเขาก็าอึ้งกับความสามารถผมนะครับคือที่จุฬางานเนี่ยจัดจัดเวทีเวทีเสวนาเขาก็จัดไปแต่ผมเนี่ยไม่ใช่นักวิชาการ ผมเลยไม่ได้เข้าไปตรงนั้นนะครับแต่ผมก็คือเราเป็นนักประกอบการเรกการก็จะอยู่ตรงบูธตรงนี้นะครับให้ความรู้แล้วด้เจอจริงๆได้ทําจริงๆได้เห็นกับมือตาได้สัมผัสแล้วเขาจะมั่นใจดีกว่าไปนั่งฟังวิชาการสองชั่วโมงแล้วออกมาแล้วก็มุนๆแ,<ต>แล้วก็ทําไม่ได้มีให้เห็นหมดนะครมีตั้งแต่ต้นพันธุ์มีตั้งแต่แปรรูปแล้วก็ได้นั่งคุยนะใครที่ ยังสงสัยอยู่มาดูมามาเจออาจารย์ครอบที่งานได้ครับแล้วก็ใครที่มีญาติพี่น้องที่ปลูโกโกโก้แล้วไม่มีที่ขายกินก็มาที่อาจารย์ครับครัคร้งนี้ไม่ติด<อ>ตัวไม่มีวิกฤตรอรออีกนิดหนึ่งนะครับปีนี้นะผมให้สัญญาว่าโรงงานที่กรุงเทพต้องเสร็จนะครับปลายปีห5โรงงานที่กรุงเทพต้องเสร็จนะครับ เมื่อโรงงานที่กรุงเทพเสร็จเนี่ยนะครับก็จะต่อที่โคราชก็คือประตูสู่ภาคอีสานตอนนี้เราก็จะแก้ปัญหาภาคกลางได้แก้ปัญหาภาคอีสานได้แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดคือเชียงใหม่ไปแน่นอนไปแน่นอนเชียงใหม่น่าจะเป็นประมาณปีห6พี่คือแค่นี้นะครับผมไม่ได้กู้แบงค์นะผมใช้เงินสดได้เงินแปรรูปแล้วขายก็เอาเงินสดจากที่เราได้จากธุรกิจโกโก้มาทํามาสร้างนะครับ คือวันนี้เนี่ยต้องทําเข้าใจก่อนว่าสถาบันการเงินไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อคนแบบพวกเรานะครับคือสถาบันการเงินเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อเศรษฐีให้เศรษฐีรวยรวยยิ่งขึ้นส่วนคนอย่างพวกเราหรือนะครับเข้าไม่ถึงหรอกพวกเราจะเข้าไม่ถึงเงินเพราะพวกเราจะไม่เข้าใจเพราะว่าระบบการศึกษาไทยมันหลอกล้างสมองหมดเก็บเงินคือเรื่องดีเงินมันเฟอ้อตลอดนะครับเงินเฟอ้อทุกวันเฟสเชนแนซี การเบินเงินทิ้งทุกวันแล้วยังสอนให้เด็กไทยออมเงินยิ่งออมยิ่งจนนะครับใครออมเงินคนนั้นจนนะวันนี้คุณต้องเรียนรู้การลงทุนแล้ววันนี้เนี่ยลองมองอะไรให้มันเป็นมหาภาพที่กว้างๆหน่อยนะชอบสบายๆพอพูดถึงเรื่องกเกษตรเป็นเรื่องที่ไม่อยากทำไม่อยากรู้แต่พอพูดถึงเรื่องคริปโตเคเรนซีเราอยากไปเราอยากทำเราพยายามสอนลูกสอนหลานให้ไม่ทำงาน นะครับวันนี้เงิน,นมันเฟอ้อทั้งโลกแล้วฮะคือธุรกิจเงินเนี่ยเป็นการถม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 ,ถม,ถมและคิดดูว่าไม่มีคนทํางานเลยเอาแต่เงินไปสู้กันเอาเงินไปบี้กันอืมันขึ้นมันลงมันขึ้นมันลงขึ้นเขียวลงแดงขึ้นเขียวลงแดงมีอยู่แค่สองประตูเองอืเกมเนี้ยมันชนะง่ายถ้าเขียวเยอะกูก็ามาแดงไงถ้าแดงเยอะกูไปเขียว แค่นี้เองเจ้ามือเขารู้เกมเขาอยู่ในกระดานและไอ้คนเ r รดเข้าก็เสีย,ออกก,ยออกก็เสียไอ้วันนี้เนี่ยนะครับต้องตื่นนะคนไทยนะวิกฤตโลกเนี่ยตัวเดียวที่คนไทยจะรอดคืออาหารซึ่งเรามีอาหาร <ผม S 1> พี่ใช่ลตกระทัสิึงลกร,ระทับ <คำ S 2> ที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้คือทําเรื่องอาหารและที่สําคัญคือวิกฤตพลังงานมาแน่นอนมาชัวนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไม่มีรถยนต์เรายังมีขาเดินนะ<ช>ถ้าเรามีอาหารมันจะย้อนกลับไปยุคเมื่อก่อนเลยพี่มันจะเขาเรียกว่าวัวเทียมเรียนจะกลับมาแล้วนะ,ะนะครับยุคนี้อาจ,จะเป็นยุคคาร์บอยเดี๋ยวคนจะเริ่มขี่ม้ากันแล้ว,ว <ะ S 2> เพราะว่าสู้กับวิกฤตไม่ไหวนะครับตอนนี้ก็อีกรายการหนึ่งรอสัมภาษณ์นะครับก็ขอบคุณพี่ต่ายมากๆวันนี้ก็ต้องแบบเปิดเองชงเองปิดเองนะพี่ ก็วิกฤตไม่มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ใครที่มีญาติพี่น้องปลูกโกโก้แล้วมีที่ขายก็ติดต่อดาดาร้อปได้เลยครับยินดีครับยินดีครบโทรที่ให้ไว้นะครับก็ฝากแ์ไปด้วยนะให้ถึงคนที่ปลูกโกโก้นะฮะเขาจะได้ปลูกแล้วไม่เสียกําลังใจแล้วก็ไม่เสียเวลาปลูกแล้วให้ได้มีที่ขายนะครับไม่ต้องกังวลเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเขาลืมพี่ตาย062 5 6 56 668นะครับติดต่อตั้งแต่3ทุ่มจนถึงเอ้ ก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอินนี่ก็ขอลาตันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคนพบกันใหม่อีกทีหน้าครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ